โทรู้ไหมว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกัน เขาให้ข้ามาข้าก็มาไปงั้นแหละ ชีวิตข้าอยู่แต่ในดินจะไปรู้อะไร
นี้เราจะมาให้ความรู้เรื่องทรัพยากรดินนั่นเอง ก่อนอื่นเราต้องรู้ความหมายของทรัพยากรดินก่อน เจ้าโพเตโต้และเจ้ารู้ไหมว่าทรัพยากรดินหมายความว่าอย่างไร
ข้าไม่อยากจะพูดชีวะเทอมที่แล้วข้ายังตกอยู่เลย
โอเค เดี๋ยวข้าจะบอกให้ วันก่อนข้าเห็นคลิปใน YouTube พูดถึงเรื่องความหมายของทรัพยากรดิน เขาพูดดีมาก แถมคนพูดอย่างสวย
ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ ดินเกิดจากการผุพังของหินและแร่ธาตุต่างๆ ผสมคลุกเคล้ากับอินทรีย์วัตถุ ที่เกิดจากการสลายตัวของซากพืชซากสัตว์ จนกลายเป็นชั้นบางๆ ปกคลุมพื้นผิวโลก ถึงแม้ว่าดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วเกิดทดแทนได้ แต่ระยะเวลาในการเกิดดินต้องใช้เวลานานถึง 200 ปี หรืออาจถึง 1,000 ปี ในการสร้างดินชั้นบนขึ้นมาประมาณ 1 นิ้ว ความสำคัญ ทรัพยากรดินมีความสำคัญต่อมนุษย์และสิ่งแวดล้อม เพราะมนุษย์ใช้ประโยชน์จากดินเป็นแหล่งปัจจัย 4 ทางด้านอาหาร ที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่ม และยารักษาโรค จากการทำเกษตร อุตสาหกรรม การคมนาคม นอกจากนี้ดินยังเป็นแหล่งกักเก็บน้ำตามธรรมชาติ และยังเป็นแหล่งน้ำใต้ดินอีกด้วย
นี่โพเตโต้เราก็คุยกันมาตั้งนานแล้วนะ แล้วช่วงนี้เจ้าเป็นยังไงบ้าง
ช่วงนี้น่ะเหรอดินที่ข้าอยู่มันไม่ค่อยอุดมสมบูรณ์แล้วนะสิ
โอ้ยเจ้าโพเตโต้ไม่รู้อะไรบ้างเลย ดินในจังหวัดเราอะเขาแบ่งกันเป็นบริเวณ ว่าดินอำเภอไหนเหมาะกับการทำนา ปลูกพืชไร่ หรือพืชไร่ทั่วไป
โอ้ยข้าก็โง่จริงๆเลย เจ้ารีบบอกข้ามาเร็วๆเลยข้าเตรียมตัวจะย้ายไปบ้านใหม่ละ
ศักยภาพของดินในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์สามารถแบ่งเป็นบริเวณต่างๆ ได้ดังนี้ บริเวณที่เหมาะสมในการทำนา แบ่งเป็นบริเวณที่เหมาะสมมาก ได้แก่ บริเวณอำเภอตรอน และบางส่วนของอำเภอพิชัย ส่วนบริเวณที่มีความเหมาะสมปานกลาง ได้แก่พื้นที่บางส่วนของอำเภอลับแล บริเวณที่เหมาะสมในการปลูกพืชไร่ ได้แก่ บริเวณอำเภอพิชัย และบางส่วนของอำเภอเมือง บริเวณที่ไม่เหมาะสมสำหรับปลูกพืชไร่ทั่วไป แต่เหมาะสำหรับเป็นพื้นที่สำหรับเป็นทุ่งหญ้า เลี้ยงสัตว์หรือปลูกป่า ได้แก่ พื้นที่ส่วนใหญ่ของอำเภอบ้านโคก ฟากท่า น้ำปาด และบางส่วนของอำเภอเมืองอุตรดิตถ์และอำเภอลับแลค่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเจ้าไส้เดือนก่อนที่ข้าจะไปอยู่อ่ะ เจ้าบอกข้ามาก่อนว่าที่ดินตรงนั้นอ่ะเคยเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า ไม่ใช่ข้าไปอยู่แล้วข้าตายขึ้นมานะ
โอเค ข้าหาข้อมูลมาให้เจ้าเรียบร้อยแล้วเจ้าโพเตโต้ให้รู้ซะบ้างว่าใครเป็นใคร นี่ทะเบียนราษฎร์อันดับหนึ่ง
2. สถานการณ์ 1. ดินมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำและเสื่อมโทรม ได้แก่ อำเภอท่าปลา น้ำปาด ฟากท่า และบ้านโคก เนื่องจากมีการใช้ประโยชน์พื้นที่ดินเป็นระยะเวลานาน โดยขาดการปรับปรุงดิน ประกอบกับพื้นที่ส่วนใหญ่มีความลาดชันสูง จึงทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของดินอย่างกว้างขวาง ความอุดมสมบูรณ์จึงเสื่อมโทรมลงเรื่อยๆ 2. ดินตื้นและลูกรังปะปนในเนื้อดิน ได้แก่ อำเภอท่าปลา ทองแสนขัน และอำเภอฟากท่า 3. คือ ดินมีการชะล้างพังทลาย เป็นปัญหาที่มีความรุนแรงมาก เนื่องจากภูมิประเทศส่วนใหญ่ของจังหวัดอุตรดิตถ์ประกอบด้วยพื้นที่ดอนและพื้นที่สูง ได้แก่ อำเภอเมือง อำเภอลับแล อำเภอท่าปา อำเภอน้ำปาด และอำเภอบ้านโคก จากสภาพภูมิอากาศที่มีความลาดชันสูงประกอบกับปริมาณฝนชุกในแต่ละปี และมีการใช้ทรัพยากรดินและป่าไม้ที่ไม่ถูกต้องและเหมาะสม ล้วนแต่ทำให้เกิดการชะล้างพังทลายของดินอย่างกว้างขวางและรุนแรง 4. ดินมีเนื้อเป็นดินร่วน ซึ่งดินที่มีเนื้อเป็นดินร่วนปนทราย นอกจากความอุดมสมบูรณ์จะต่ำแล้ว ความสามารถในการอุ้มน้ำก็ต่ำด้วย จึงดูดซับน้ำได้น้อย ทำให้พืชที่ปลูกมักขาดน้ำได้ง่าย โดยเฉพาะในระยะที่ฝนทิ้งช่วง 1. พื้นที่ป่าไม้ 2,740,786 ไร่
这次
หรือร้อยละ 55.94 2.
我真的睡着了。
พื้นที่เกษตรกรรม 1,248,372 ไร่ หรือร้อยละ 25.48 3. พื้นที่ชุมชน สิ่งปลูกสร้าง และอื่น ๆ 858,692 ไร่ หรือร้อยละ 17.35 4. พื้นที่แหล่งน้ำ 51,270 ไร่ หรือร้อยละ 1.05
เจ้าโพเตโต้ข้าได้ข้อมูลมาอีกแล้วอะ
เฮ้ย ข้อมูลอะไรอะ เจ้ารีบบอกข้ามาเดี๋ยวนี้นะ อย่ามาทำเป็นอุบอิบ
ข้าได้ข้อมูลชุดดินลับแลกับชุดดินอุตรดิตถ์มานะสิ
เอ้า แล้วมันต่างกันยังไง ก็อยู่ในจังหวัดอุตรดิตถ์เหมือนกันไม่ใช่หรอ
กีก็เพิ่งพูดไป เจ้านี่ไม่รู้จักจำจริงๆเลย ต่างสิ เดี๋ยวข้าจะบอกให้เป็นความรู้แก่เจ้าเอง
อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างชุดดินนะคะ ทางซ้ายมือจะเป็นชุดดินลับแล และทางขวามือจะเป็นชุดดินอุตรดิตถ์ค่ะ ชุดดินลับแลนะคะ เป็นดินนาที่เกิดจากการทับถมของตะกอนบริเวณลานตะพักลำน้ำค่อนข้างใหม่ พบในสภาพพื้นที่มีลักษณะราบเรียบ ความลาดชัน 0-2% มีการระบายน้ำค่อนข้างเร็วถึงเร็ว พบในจังหวัดอุตรดิตถ์ โดยทั่วไปใช้ประโยชน์ในการปลูกข้าว ปลูกหอมแดง และกระเทียม ในช่วงหลังการเก็บเกี่ยว ข้อสังเกตเป็นดินนาที่มีเนื้อดินทรายแป้งละเอียด มีสีเหลืองคล้ายสีมะกอก มีความอุดมสมบูรณ์ปานกลาง มีอินทรียวัตถุต่ำ ควรมีการปรับปรุงบำรุงดินด้วยการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก ร่วมกับปุ๋ยเคมี ในอัตราที่เหมาะสม และดินเสี่ยงต่อการขาดแคลนน้ำในฤดูแล้ง ถ้ามีการพัฒนาแหล่งน้ำชลประทาน จะสามารถปลูกยาสูบ ผัก ถั่ว ได้ตลอดทั้งปีค่ะ ส่วนดินอุตรดิตถ์นะคะ เป็นดินนาที่เกิดจากตะกอนน้ำพาบริเวณตะพักลำน้ำระดับต่ำ พบในสภาพพื้นที่ที่มีลักษณะราบเรียบถึงค่อนข้างราบเรียบ ความลาดชัน 0-2% มีการระบายน้ำค่อนข้างเร็ว ส่วนใหญ่กระจายอยู่บริเวณพื้นที่ราบลุ่มในจังหวัดอุตรดิตถ์ พิจิตร และพิษณุโลก โดยทั่วไปใช้ประโยชน์ในการปลูกข้าว ข้อสังเกตนะคะ เป็นดินนาที่มีเนื้อดินเหนียวปนทรายแป้ง มีสีน้ำตาลปนแดง พบบริเวณตะพักลำน้ำระดับต่ำ โดยเฉพาะลำน้ำน่าน มีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างต่ำถึงปานกลาง ควรมีการปรับปรุงสมบัติทางกายภาพของดิน ด้วยการเพิ่มอินทรียวัตถุค่ะ
เฮ้อแต่ข้าก็หนักใจเหมือนกันนะเจ้าไส้เดือน
เจ้าหนักใจเรื่องอะไรล่ะ สามารถบอกข้าได้
ข้าก็หนักใจเรื่องรุ่นลูกรุ่นหลานเรานี่แหละ อนาคตข้างหน้าพวกเขาจะไปอยู่ที่ไหน จำนวนประชากรของเราจะลดลงหรือเปล่าเนี่ย
นั่นนะสิ เราต้องไปบอกพวกมนุษย์แล้วล่ะ ว่าให้ช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรดิน
นั่นไงนั่นไงเจ้ามนุษย์มาพอดีเลย
นี่เจ้ามนุษย์ เอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปพวกข้าเดี๋ยวนี้ แล้วอย่าลืมเอาไปลงใน TikTok ด้วยล่ะ ข้าอยากดัง อิอิ
แนวทางอนุรักษ์ 1. การเลือกใช้ประโยชน์จากที่ดินให้เหมาะสมกับลักษณะของดิน เช่น เพื่อการเพาะปลูก การเลี้ยงสัตว์ ซึ่งสามารถใช้ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ข้อ 2 การป้องกันการพังทลายของดิน เช่น การปลูกพืชแบบขั้นบันไดตามบริเวณไหล่เขา เพื่อช่วยชะลอความเร็วของการไหลบ่าของน้ำ และป้องกันการชะหน้าดิน นอกจากนี้การปลูกพืชคลุมดินก็สามารถช่วยลดแรง ตกกระทบของฝน และรักษาความชุ่มชื้นในดิน 3. การปรับปรุงคุณสมบัติของดินทางกายภาพและทางเคมีทำได้ดังนี้ ปรับปรุงโครงสร้างของดินทำให้ดินยึดเกาะกันดีขึ้น เกิดช่องว่างในดินทำให้เกิดการดูดซับน้ำและอากาศได้มากขึ้น และยังช่วยเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน โดยการใส่อินทรีย์วัตถุ เช่น ปุ๋ยพืชสด ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก การไถพรวนดิน การปลูกพืชหมุนเวียน ส่วนทางเคมีเป็นการปรับปรุงให้ดินมีสภาพเป็นกลางเหมาะสมกับการเพาะปลูก ในกรณีที่ดินมีสภาพเป็นกรดหรือว่าดินเปรี้ยวนะคะ ให้ใส่หินปูนบดหรือเปลือกหอยบดหรือปูนขาวผสมคลุกเคล้ากับดิน จากนั้นใช้น้ำชะล้างความเป็นกรดออกจากหน้าดิน ดินในภาคตะวันออกเฉียงเหนือมักเป็นดินเค็ม เพราะมีเกลือสินเธาว์ ดังนั้นจึงต้องทำเกลือสินเธาว์ไม่ให้น้ำเกลือไหลลงสู่ไร่นาหรือปลูกพืชทนเค็ม ข้อ 4 การลดการใช้สารเคมีทางการเกษตร โดยการสนับสนุนให้เกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์เพื่อลดการใช้ปุ๋ยเคมี สารเคมีกำจัดศัตรูพืชและแมลง ทำให้ช่วยลดสารมลพิษที่สะสมในดินและรักษาสมดุลของระบบนิเวศ 5. การกำจัดขยะตามประเภทของขยะมูลฝอยแบ่งได้เป็น 4 ประเภท คือ ขยะย่อยสลายเป็นขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว สามารถนำมาทำปุ๋ยหมัก ขยะรีไซเคิลเป็นขยะที่ เป็นของเสียของบรรจุภัณฑ์หรือวัสดุเหลือใช้ที่เราสามารถนำกลับมาใช้ได้ใหม่ แล้วก็ขยะอันตรายเป็นขยะที่มีองค์ประกอบหรือสารปนเปื้อนของวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ และขยะทั่วไปเป็นขยะประเภทอื่นที่นอกเหนือจากขยะที่กล่าวมาข้างต้น ต้องมีการกำจัดขยะอย่างถูกหลักวิชาการเพื่อป้องกันการปนเปื้อนของน้ำเสียและอากาศเสียออกสู่สิ่งแวดล้อม ข้อ 6 การปลูกจิตสำนึกในการลดการใช้สิ่งของที่เกิดจากพลาสติกโฟม เช่น เปลี่ยนจากการใช้ถุงพลาสติกมาใช้ถุงผ้า เปลี่ยนจากการใช้ภาชนะใส่อาหารที่ทำจากพลาสติกหรือโฟม มาใช้พลาสติกชีวภาพย่อยสลายได้ สามารถช่วยลดการสะสมสารมลพิษทางดินได้